ด้านหลังเราคือพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่มีความงามมากที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดพิษณุโลก ชื่อว่าวัดราชบูรณะครับ ท่านผู้ชมสามารถมาเยี่ยมชมวัดที่จังหวัดพิษณุโลกได้ อย่างเช่นวัดพระพุทธชินราชที่มีความสวยงาม วัดนางพญา หรือเป็นวัดราชบูรณะครับ วัดทุกวัดต่างอยู่ใกล้ๆกันครับ ไม่ไกลกันเลย สามารถเดินกันได้ครับ มาแค่วันเดียวเที่ยวได้สามวัดเลยครับ
วัดนี้เป็นวัด ราชบูรณะที่เป็นวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมากับ เมืองพิษณุโลกนะครับ
ที่เราเห็นคือหลวงพ่อทองดำที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวงพ่อทองดำที่นี่มีจิตรกรรมฝาผนังที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยยังสมบูรณ์อยู่นะครับ สามารถชมได้ในคลิปวิดีโอของผม
สวัสดีครับ ด้านหลังเราคือเป็นเจดีย์โบราณเจดีย์เก่าตั้งแต่สมัย อ่าเป็นเมืองพิษณุโลกครับผมเมืองพิษณุโลกสองแคว ครับผมก็เป็นเจดีย์โบราณครับผม งดงามครับผม วัดนี้งดงามมาก เรามาเดินครับผมมาเดินเวียนเทียนรอบเจดีย์โบราณครับเป็นเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสองแควหรือว่าเป็นวัด ราชบูรณะนะครับ วัดราชบูรณะเป็นวัด น่าจะเป็นวัดหลวงในสมัย สมัยเมืองพิษณุโลกพิษณุโลกสองแควครับผม